ก้าวไกล แถลงสวนทันทีโต้กกต.หลังชง พิธา ไปศาลรัฐธรรมนูญฟันถือหุ้นไอทีวี รายงานข่าวด่วน กกต.เชือด พิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยฟันพ้น สสปมถือหุ้นไอทีวีโดยล่าสุดกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีหลักฐานปรากฏว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดในวันสมัครรับเลือกตั้งอันเป็นลักษณะต้องห้ามมิไหให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง วรรค สี่ ให้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาในวันอังคารที่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาเรื่องดังกล่าวต่อจากการประชุมคราวที่แล้วเหเด่นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด สาม จึงให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป ด้านความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลได้ออกแถลงการโต้กกต.พรรคก้าวไกลออกแถลงการโต้การดำเนินการของกกต.ในคดีหุ้นไอทีวีปฏิบัติตามระเบียบไม่ครบไม่เปิดโอกาสให้ชี้แจงข้อกล่าวหาก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันพิธาถือหุ้นสื่อวันที่ สิบสอง กรัมค ศูนย์จุดหกหก จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ได้เปิดเผยแก่สื่อมวลชนว่ากกต.ได้พิจารณาหนังสือของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลที่ขอให้กกต.ปฏิบัติตามระเบียบสืบสวนไต่สวนวินิจฉัยชี้ขาดในคดีหุ้นไอทีวีแล้วเห็นว่ากกต.ได้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเนื่องจากกรณีนี้เป็นการดำเนินการของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง มิใช่การดำเนินการสืบสวนไต่สวนการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองซึ่งจะต้องเป็นไปตามระเบียบที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนโดยรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง กำหนดว่าในกรณีที่กกต.เห็นว่าสมาชิกภาพของสสคนใดมีเหตุสิ้นสุดลงให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้สอดคล้องกับแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยให้ไว้ในการพิจารณายื่นคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง นั้นพรรคก้าวไกลเห็นว่าเมื่อพิจารณาระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วเห็นว่าสิ่งที่ประธานกกต.กล่าวนั้นไม่ถูกต้องด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง สำหรับคดีหุ้นไอทีวีไม่อาจนำกรณีตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เศษห้าส่วน สองพันห้าร้ หกสิบสาม คดีเงินกู้ยุบพรรคอนาคตใหม่มาเทียบเคียงกับข้อเท็จจริงคดีนี้ได้ด้วยเหตุผลอย่างน้อยสองประการกล่าวคือ หนึ่ง คดีตามคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นกรณีที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสาม กำหนดให้นายทะเบียนพรรคการเมืองรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนดซึ่งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่งและข้อ ห้าสิบห้า วรรคหนึ่งได้กำหนดรองรับหลักเกณฑ์ไว้ในลักษณะทำนองเดียวกันกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืององค์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม ส่วนที่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ห้าสิบห้า วรรคหนึ่งกำหนดให้นำระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลมซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวางหลักว่าการนำมาใช้บังคับโดยอนุโลมมิได้หมายความว่าจะต้องนำระเบียบดังกล่าวมาใช้บังคับทุกข้อแต่เป็นกรณีที่นำมาใช้เมื่อระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มิได้กำหนดไว้เท่านั้นด้วยเหตุนี้ในคดีดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยว่าการยื่นคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกรณีที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนไม่จำต้องแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ถูกร้องก่อนแต่อย่างใด แต่ข้อเท็จจริงในคดีหุ้นไอทีวีเป็นคดีการเสนอคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก และมาตรา เก้าสิบแปด สาม มิใช่เป็นการนำบทบัญญัติมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง และข้อ ห้าสิบห้า วรรคหนึ่ง มาใช้บังคับแก่คดี จึงไม่อาจนำแนวทางการตีความของศาลรัฐธรรมนูญในคดีดังกล่าวมาใช้บังคับแก่เรื่องนี้ได้ สอง ในคดีตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเป็นกรณีที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลแล้วนำเสนอต่อกกต.แต่ปรากฏว่ากกต.ไม่เห็นพ้องด้วยกรณีจึงไม่มีหน้าที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใด ส่วนข้อเท็จจริงในคดีหุ้นไอทีวีถ้าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีความเห็นว่าข้อเท็จจริงมีมูลตามคำร้องย่อมมีหน้าที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามข้อ ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง แห่งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้ครบถ้วนเสียก่อนที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนจะทำรายงานการสืบสวนตามข้อ ห้าสิบเก้า แห่งระเบียบดังกล่าว เสนอต่อเลขาธิการกกต.และกกต.ต่อไป สอง ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นกรณีที่ความปรากฏต่อกกต.
ให้ตรวจสอบว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสอง สาม และรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด สาม อันเป็นเหตุให้กกต.อาจยื่นคำร้องสู่ศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ ประกอบกับระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ แปดสิบห้า วรรคห้า บัญญัติว่าภายหลังประกาศผลเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วคณะกรรมการเห็นว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาผู้ใดไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ให้คณะกรรมการยื่นคำร้องหรือส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อไป เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวน และการวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม กำหนดกระบวนการขั้นตอนรองรับอย่างชัดเจนตั้งแต่การยื่นคำร้องการตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนและการวินิจฉัยของกกต.ด้วยเหตุนี้เมื่อกกต.ได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนดำเนินการตามระเบียบดังกล่าวมาโดยตลอดในกรณีที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนพิจารณาแล้วเห็นว่ามีพยานหลักฐานสนับสนุนพอฟังได้ว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ย่อมต้องดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาตามระเบียบข้อ ห้าสิบสี่ และเปิดโอกาสให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชี้แจงข้อกล่าวหาตามข้อ ห้าสิบเจ็ด และข้อ ห้าสิบแปด แห่งระเบียบฉบับเดียวกัน อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นการที่กกต.จะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง กกต.จะต้องปฏิบัติตามระเบียบให้ครบถ้วนดังที่กล่าวไปเสียก่อน การที่กกต.จะเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่าเห็นว่ามีหลักฐานสนับสนุนเพียงพอโดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาและไม่เปิดโอกาสให้มีการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา โดยอ้างว่าเป็นเพียงการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่านั้นจึงไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้กรณีจึงเท่ากับว่ากกต.ปฏิบัติตามระเบียบแต่เพียงบางส่วนและจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่ตนได้ตราขึ้นอันอาจเป็นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้